สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไป วัดมหาบุตรกันด้วยงบประมาณ300 บาท รอดหรือไม่รอดไปดู เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราสตาร์ทกันที่รถไฟฟ้าแล้วกัน300 บาทของเรา จะไปวัดมหาบุตรต้องไปลงอ่อนนุชนะดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกมา ผมไม่ได้บอกเองนะอินเทอร์เน็ตเขาบอกผมก็สัวๆกันไปอ่ะ300 บาทผมขอสตาร์ทอ่อนนุช ฝั่งรอรถไฟฟ้า สตาร์ท มาดีมาก จะไปวัดมหาบุตร รถไฟฟ้าจากคูคต ไป อ่อนนุช62 บาท สตาร์ทดีมากเลย62 บาท โอ้โห หนักเลยหนักเลยดอกแรกก็หนักเลย300 บาทกูเหลือ200 กว่าบาทแล้ว ไหนๆก็ไหนๆละ ผม มีเรื่องอยากจะสอบถามอาจารย์เบียร์ครับ พระเนี่ย ปกติแล้วอ่ะ มีบัญชีธนาคารได้ไหม ผมเข้าใจได้นะว่า คือถ้า เป็นอย่างฆราวาสเนี่ย ไปบวชแบบ15 วัน30 วันหรือพรรษาหนึ่งเนี่ย มีบัญชีธนาคารได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องสึกไปทำงานไปทำนู่นทำนี่ใช้ชีวิตประจำวันปกติ อันเนี้ยผมเข้าใจได้ที่มีบัญชีธนาคารแล้วก็มีบัญชีเงินเข้าออก แต่ พระที่บวชนานๆเนี่ยอย่างเป็นพวก พระอาจารย์หรือพระแบบ บวชมาหลายๆพรรษาแบบบวชแบบ ไม่รู้จะสึกตอนไหนอ่ะมีได้ไหมบัญชีธนาคารอ่ะเอาไว้ให้เงินเข้าออกอ่ะ ผมฝาก ถามอาจารย์เบียร์เนี่ย ช่วยไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ด้วย จะได้ไปถึงหูอาจารย์เบียร์นะจ๊ะ เอาละไปเจอกันนู่นเลย วัดมหาบุตรอ่อนนุช เจอกันอ่อนนุช โก้ นะวัดมหาบุตรโอ้ย ตอนแรกว่าจะเดินมาดีนะนั่งสองแถวเดินมางามไส้เลยนะ เห็นว่ามีไม่กี่ซอยแล้วโอ้โหไกลเหมือนกันนะเอาเรื่องนะแนะนำให้นั่งสองแถวนะ9 บาท นั่งแถว9 บาทนะข้างหลังเป็นวัดมหาบุตรละ มาอ่อนนุชซอย7ในซอยอ่อนนุชมีสองแถวอยู่ เดินเข้ามานะครับด้านซ้ายจะมีจุดแลกเงินอยู่ถ้าใครมีแบงค์ร้อยแบงค์ใหญ่ แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันแลกแบงค์20ได้นะครับ ข้างๆวิหารหลวงพ่อยิ้ม จะมี ถ้าจะ เอาธูปเทียนและดอกไม้บูชาก็ชุดละ20 บาทหยอดตู้แล้วก็หยิบไปได้เลย ถามเขาดีกว่า ตรงนี้แลกเงินใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับผมต้องไปไหว้ตรงไหนก่อนนะครับ ถ้าเรียงจริงๆ
มีหลวงพ่อยิ้มนะครับด้านนู้น
บอกว่าที่เราควรไหว้ควรจะไหว้นี่ก่อนหลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อยิ้มอยู่ข้างในเดี๋ยวเราลองดูกัน หลวงพ่อยิ้มครับ ในวิหารของหลวงพ่อยิ้มก็ไม่ใหญ่มากก็เล็กนิดเดียว สบายๆครับ พอเราไหว้ หลวงพ่อยิ้มเสร็จแล้วก็ทางขวานี้ มี พระมากมายซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำบุญตรงไหนก่อนดี พระพิฆเนศ มีราหูด้วย ราหูอมจันทร์ มาถึงข้างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียบ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย เห็นไหมเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ มีปลามารยาทดีด้วยปลาคาร์ฟ ก็มี พระศิวลี หลวงปู่มั่น ครูบาศรีวิชัย พระอาจารย์โต หลวงปู่ทวด เราเดินไปริมคลองกัน เขาบอกว่าศาลย่านาคอยู่ตรงนู้นครับ อุ้ยฮักมาไงเนี่ย ก่อนไปในนี้มีอะไรไม่รู้ อยากรู้เราต้องเข้าไปดูดิ อ๋อ พระประธานนะครับในนี้มีพระประธานอยู่ จะอยู่ระหว่างทางเดินไปคลองนะ ระหว่างทาง ไปหาแม่นาคของกินก็เพียบเลย ไอเราก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ซื้อซะด้วย เฮ้ย มีอาหารปลาวะ เรามาให้อาหารปลากันดีกว่า แล้วเข้าไปไหว้แม่นาคกัน เข้าไปไหว้ย่านาคกัน ลอตเตอรี่ก็เพียบเลย มีชุดไทยมีของเล่น เฮ้ย หลับหรือตายวะเฮ้ย เฮ้ย หลับหรือตายวะเฮ้ย นี่คือย่านาคที่แต่งหน้าใหม่แล้วนะครับ มีไหขอหวยด้วย ชุดไทยของย่านาคเพียบ รูปนี้ย่านาคสวยมากนะ ก็บอก แปะทองที่มือย่านาคกันนะครับ ไอ้ของหวย 9ตกลงจะ9หรือจะ6
น่าจะ9ไอ้คนน่าจะ6นะ
6นี่ เรามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนหรือของที่วัดก็ได้นะ เนี่ย ข้างๆย่านาคเนี่ย ซื้อได้หมดเลย ธูปเทียนทำบุญ20 บาท ไปให้อาหารปลากันต่อจบแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันดีกว่า เอ๊ะอย่าเพิ่งกลับบ้านดิเดี๋ยวดูก่อนเผื่อจะไปไบเทคบางนามีงานนี่ที่ไบเทคบางนา เดี๋ยวเราลองดูก่อน ว่าเวลาเหลือไหม ไอ้นี่มึงยังนอนไม่เลิกอีกเนี่ย ฮะ ตกลงมึงหลับหรือมึงตายเนี่ยฮะ ตกลงหลับหรือเสียชีวิตครับ ขอแย่งคอหน่อยดิแย่งคอหน่อย แย่งคอหน่อย นาคอยู่ตรงนี้แล้วก็หันหลังกลับมาปั๊บ เจอท่าน้ำให้อาหารปลาดิ
อ้าวแล้วเขาตอบสติกเกอร์กลับมาได้ไงอ่ะ
เล่นขอบ เล่นขอบขนมปังแล้ว ใช่ครับ20
อ้าวแล้วใครตอบ
อาหารปลา20 บาท ระวังตกน้ำตกท่ากันเด้อ ไม่ได้บอกคนดูนะบอกกูเนี่ย เราจะเจอปลาอะไรบ้าง ขอชมหน่อยดิ กูจะบอกให้พวกเองไม่เกี่ยว ฮึบ เฮ้ยใจเย็น อ๋อปลาสวาย เอ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหจะใหญ่เกินไปแล้ว ใหญ่เกินนะพวกเองอะ ว่า กำลังจะออกจากวัดมหาบุตรแล้วผมว่าวัดมหาบุตรเนี่ยของย่านาคเนี่ย คนเยอะ พอสมควรเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ อย่างนั้นน่ะ ขอเลขอะว่างั้นน่ะ แล้วก็หลายคนก็ศรัทธาย่านาค มากด้วยเมื่อกี้ก็ลืมบอกไป ผมทำบุญไป60 บาทเองนะ ซื้อธูปซื้อเทียนไหว้หลวงพ่อยิ้ม20 บาท แล้วผมก็ไหว้นู่นไหว้นี่โดยไม่ได้ซื้ออะไรหรอก แล้วก็ ไปซื้อธูปซื้อเทียนไหว้ย่านาคอีก20 บาทเป็น40 บาท แล้วก็ ให้อาหารปลาอีก20 บาท60 บาทเป็นไงการทำบุญของผม60 บาทเราก็มาวัดได้ มาเที่ยวดูนู่นดูนี่มาไหว้พระเฉยๆก็ได้ เราไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเยอะแยะ ไปออกถนนใหญ่ ตลาดสุขุมวิท 77/1 กินอะไรดี หิวดิ ไม่ค่อยจะมีอะไรกินเลยนะ นี่เลยปั๊บ เกี๊ยวไข่2 ไม้ ราดน้ำจิ้มเลยนะครับ ตัดสินใจได้แล้ว ไม่ไปแล้วไบเทค นั่งรถไฟฟ้ากลับอนุสาวรีย์เลยดีกว่าหิวข้าวอ่ะ กดเกี๊ยวไข่ไป2 ไม้หิวเลย นั่งรถไฟฟ้ากลับอนุสาวรีย์กินข้าวร้านป้าดีกว่า แล้วก็นั่งเล่นหมากรุก ใครที่ชื่นชอบหมากรุกอย่าลืมนะท้ายคลิป บุรีแล้วกินข้าวร้านป้าดีกว่า มาปิดกระทะ
ไม่ปิดก็ปิด6:30เอาอะไรคะ เอา ข้าวผัดหมูแล้วก็แกงป่าไก่
ไข่เยี่ยวม้ากะเพราเกาะไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพราไข่ดาวด้วย อ่ะฮะ แล้วบอกจะไม่ปิดกระทะ
หมูทอดมงคล อร่อยลงตัวค่ะ
แหนมอะไรครับ
แหนมหมูลูก
แหนมหมู
จาก15 บาทเหลือ12 บาท ไส้กรอกจาก12เหลือ10ลูกลดไปทุกอย่างแล้ว
ไส้กรอกมีอะไรมั่งวุ้นเส้นกับ
วุ้นเส้นแล้วก็หมู
เอาหมู3 ไม้
อร่อยด้วยลองกิน
เอา3 ไม้เอาที่ไม่มีไม้ก็ได้ ถึงรถตู้แล้ว กลับบ้าน ถ้านับจริงๆ จากอนุสาวรีย์ไปกับวัดมหาบุศย์ นั่งรถไฟฟ้า กินข้าวด้วยทำบุญด้วย300ผมลองแล้วเหลือแต่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่เหลือแหละ ลองดูไปทำบุญก็นิดหน่อยนะ60 บาท อย่าไปทำเยอะ อย่าลืมไปขอหวยด้วย ขอหวยย่านาคด้วย ไปละเจอกันในคลิปหน้าบาย ไลค์แชร์ subscribe ด้วย
อ้าวเฮ้ย เหยื่อเว้ย เหยื่อเว้ยเหยื่อเว้ย
จะตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวเองอีก
เดี๋ยวให้ม้าตัวเดียว
จะตายอยู่แล้วไม่รู้ตัวเองอีก
เดี๋ยวให้ม้าตัวเดียวมันไล่
ดูว่าอยู่ตัวเองอีกแล้วอยู่รู้ตัวเองอีกแล้ว
เดี๋ยวให้ม้าตัวเดียวมันไล่เลย ยังไงเหรอ
ลุกเข้าไปจับขน
เอาสวบซะ
ลุกจับขน ลุกจับขน
หมายจับม้ากินไม่ได้ไง
เอาจับขุนไม่ได้เอาเดินเอาจับไง
เอาตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย
จับขุน
เอาตายนะ เอาลุกเข้าไปเอาลุกอยู่
โดน